นะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่องวิทเองครับนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมพรถบ้านเรานะครับ แต่เราจะไม่ขับเอง เราจะนั่งรถเพื่อน เดี๋ยวผมขอกินน้ำก่อน โอเคเรียบร้อย อือหือ เพื่อนเขาขับอะไรก็ไม่รู้นะครับเราขับขับเองน่าจะ ปลอดภัยกว่านะครับ ปิดเพลงก่อนนะครับ นี่เราก็จะได้ Fortuner มาคันหนึ่งคันนะครับ โตโยต้า Fortuner อันนี้ปี ปีอะไร ปีปีปี ปีสิบนะทุกคนทรงเนี้ย นี่นะครับตอนนี้เราก็จะเริ่มขับกันเลย โอ้โหโอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหม สิบแปดรอบ ทุกคนสิบแปดตอนนี้สิบแปดล้อมาขวางถนนนะครับ ผมมีวิธี อ้าว โอเคนะครับ เรามาลองหารถคันอื่นก่อน นะครับ อันนี้วัยรุ่นน่าจะชอบนะ ซีฮอนด้า อะไรแบบเนี้ยฮอนด้าแบบซิ่งแบบเนี้ย ดูดิดูเสียงดิ หือ เร้าใจมากอะ ไปไปไป ตอนนี้เราก็จะมา โอ้โหเบาเสียงก่อนนะครับ แค่นี้พอ เพราะว่ามันเมื่อกี้มันดังไป เดี๋ยวเราจะเอาหลังถอยเข้านะครับ อันนี้เป็นแบบ Civic ปี สองพันยี่สิบ อาร์ เอส นะครับ ถอย แล้วเราก็จะลงนะครับ ตอนนี้คลิปคลิปก็ดำเนินไป การไปถึง สองนาทีห้าสิบวินะครับ ไหนดูดิดูนะครับว่ามีอะไร Skibidi นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปว่ายน้ำกัน โหท่าว่าย คือ เมื่อวันตอนที่ผมไปเขากะโหลกหลังจากกลับอ่ะ ผมไปเล่นน้ำสระผู้ใหญ่ที่ลึกถึง เมตรห้าสิบแต่ผมสูงแค่ร้อยสิบห้า แล้วตอนนั้นพ่อก็ให้ผมฝึกว่ายน้ำนะครับ แล้วผมก็ว่ายได้ แต่ก็จมมันบางช่วงนะครับเพราะเงยหน้าขึ้นมา แต่พ่อก็คอยประกบอยู่ตลอดนะครับ ไม่งั้นจมน้ำ ก็ต้องพยายามพยุงขึ้นมาถ้าพ่อไม่อยู่อะ ถ้าพ่อไม่อยู่นี่ก็ต้อง เกาะอยู่ขอบสระก่อนนะครับ โอเคก็ขอจบแบบจอดสวยๆนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาลงแบบนี้ให้อีกนะ บ๊ายบาย นาย